สวัสดีครับทุกคนวันนี้ออมจะไปหาเพื่อนนะครับ พอดีว่าเพื่อนมันชวนไปยิง BB gun เนาะก็เลยเออไปสักหน่อยก็ได้นะครับผม อ่าผมก็นั่งวินมอไซค์ไปนะครับผมเป็นแกร็บวินนะครับอ่าผมว่าหลายๆคนก็ต้องมีเคยนั่งกันมาบ้างแล้วแหละนะครับผมอ่า เดี๋ยว ผมจะตัดตอนไปตอนที่ขึ้นรถเลยแล้วกัน เย้ทุกคนตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนถึงบ้านเลยนะครับเพราะว่ามันก็ร้อนมากแล้วก็มันเสียงรบกวนมันจะเยอะด้วยนะครับผมไป มา โอ้ยก็ถึงแล้วนะครับทุกคนก็ เมื่อเช้ายังไม่ได้กินกาแฟเลยออมก็ต้องขอสั่งกาแฟก่อนนะครับ อ่าวันนี้กินเป็น Americano เนาะปกติออมจะกินคาปูชิโน่ถูกไหมเออวันนี้กิน Americano ตามชื่อช่องหน่อยแล้วกัน เออ ขอโทษนะครับที่หัวมันจะยุ่งๆหน่อยเนาะแล้วก็เหงื่อออกเยอะด้วยนะครับก็คือพอดีแดดมันส่องเนาะแล้วก็นั่งแก๊ปมาด้วยนะครับก็ ร้อนมากนะครับก็ได้กาแฟสักแก้วหนึ่งก็ ดีนะ อืม เมื่อเช้ายังไม่ได้กินเลย ก็ ขอสักหน่อยก็ได้แต่ก็เออต้องแนะนำเพื่อนก่อนนะครับที่จะมายิง BB gun ชวนชวนผมมาวันนี้นะครับอ่า นี่
เดี๋ยวผม วันนี้พาพาเพื่อนมายิง
นี่อันนี้อันนี้พี่ปื้มนะครับผมอ่า
มายิงปืน BB gun สอนเพื่อน
เอ้ย สามารถเข้าไปติดตามพี่ปื้มได้ช่องทางนี้นะครับผม อ่า ตอนนี้ก็อยู่ข้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการก่อสร้างอีกแล้วนะครับผมประเทศไทยนี้ ก็น่าจะติดอันดับการก่อสร้างระดับโลกเหมือนกันนะครับคือการก่อสร้างเนี่ยคือมันเยอะมากเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่าครับมาให้พี่ปื้มเขาอธิบายกันหน่อยดีกว่านะครับว่าเออปืนเนี่ยมันเป็นยังไงใช้ยังไง นะครับผมอ่ะเอาเลยอธิบายนะครับ
อ่าปืนนะครับปืน BB gun จะมี safety ก็คือฝั่งนี้นะครับ อืม safety
เขาเรียกว่า safety นะครับ
อืมอันนี้คือระบบระบบ semi ก็คือยิงทีละนัดนะครับ อันนี้คือ auto จะเป็นเสียงนี้ semi
ถ้าเป็นอย่างนี้คือมันจะเป็น
โอเค
safe นะครับก็คือจะยิงไม่ออกเนาะอ่า ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับปืนจริงนะครับแต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับผมเป็นการฝึกยิงไปในตัวด้วยเลยนะครับ
อันท้ายก็เปิดเอาได้ครับเวลาเราถนัดยาวอย่างนี้นะครับ
ครับ
ใส่ลูกกระสุนอ่ะลูกกระสุนจะเป็นแพ็คนี้นะครับมันจะมีช่อง ที่เปิดลูกกระสุนเป็นลูกกระสุนเซรามิกนะครับมันจะก็จะเป็นก้อนแข็งหน่อย ใส่ให้ดูนะครับ อ่ะพอดังแก๊กแล้วอ่ะก่อนที่เราจะยิงไม่ออกเพราะว่ามันจะมีตัวนี้นะครับตัวลูกหมุน เราก็หมุนเข้าไปเพื่อว่าลำเลียงลูกกระสุนเข้าไปในระบบ ของมันนะครับ อ่ะ น่าจะพอประมาณนี้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะยิงคนน้ำฝั่งนู้นนะครับผม ต่อไปเราจะให้ออมลองยิงนะครับ
ครับ
แต่นี้จังหวะน้องออมเขายิงไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอนที่น้องออมยิง เฮ้ยระวังอย่าเพิ่งยิง อ่ะ
ดูเนาะ <laughs> พี่ออมยิงไม่แม่นนะครับทุกคน
ออมยิงไม่แม่นเลยนะครับ อ่าไม่เป็นไรครับ ต่อไปเราจะยิงแบบเมื่อกี้เรายิง
เป็น
semi แล้วนะครับ
เป็น semi นะครับผม
ต่อไปเราจะยิงเป็น auto นะครับ
auto นะครับแปลว่าอัตโนมัติภาษาอังกฤษอันนี้เป็นใครเป็นผู้ริเริ่มอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเออมันมาโผล่เรื่องนี้ได้ไงเนี่ย
อ่ะ
ครับ
เรียบร้อยครับ
อ่า โอ้โหเขาแม่นมากนะครับแต่ถ้าเป็นออมยิงนี่คือไม่แม่นเลยนะครับผม อ่ามีซ้ำครับมีซ้ำ เอ้ย โอ้ แม่นมากนะครับ
อยู่ใกล้มาก
คือลูกกระสุนมันฝังอยู่ในนี้เลยนะครับทุกคนนี่ผมโฟกัสให้ดู
เป็นรูเลยครับ
นี่ดูดิ คือน้ำแตกหมดเลยนะครับเอ้ยน้ำไหลออกหมดเลยนะครับผม เออ เดี๋ยวหลายๆคนจะคิดไปไกลนะครับน้ำแตกเนาะเออ ดูดิ โอ้ อ่า สรุปสรุปก็คือมันจะคล้ายๆกับปืนจริงนะครับแต่มันก็ไม่เหมือนไปซะทีเดียวนะครับผม ถ้าปืนจริงรายละเอียดมันจะมากกว่านี้นะครับแต่อันนี้มันก็เป็น BB gun นะครับผม BB gun นี่ไม่ใช่ปืนจริงนะครับแต่เป็นปืนที่คล้ายๆนะแต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับผม ตอนนี้กำลังลำเลียงใส่กระสุนใหม่อยู่นะครับกระสุนเมื่อกี้หมดไปแล้วนะครับผมก็ หมดไปเพราะออมล้วนๆเลยนะเพราะว่ายิงก็ไม่โดนนะครับเออ นี่ กระสุนก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นอ่า
เซรามิก
เซรามิกนะครับ มันจะไม่ใช่กระสุนแบบ อ่ากระสุนเหล็กอะไรอย่างนี้ครับไม่งั้น ตายหาตายโหงนะครับผมเจ็บแน่นอน แค่นี้แค่นี้ก็เจ็บแล้วนะครับอ่าโฟกัส
เมื่อวานเมื่อวาน เฮียนยิงยิงงูตายไปตัว
เมื่อวานเขายิงงูตายไปตัวหนึ่งนะครับ
ยิงได้ที่กระถางอ่างปลานะครับผม ตัวหนึ่งรูพุนเลย
คือมันมันแรงมากนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องใช้ปืนจริงก็ได้นะเวลาจะล่าสัตว์เราใช้ปืนเนี่ยนะครับเนี่ย BB gun เนี่ยนะครับคือเราก็ล่าได้แล้วนะเรายิงเขาคือเขาเจ็บแน่นอนนะครับเออ
ตอนนี้เต็มแล้วนะครับ
นี่ แป๊บนึงโฟกัสนะครับโฟกัส อ่าโฟกัสแล้ว
อ่า เออลองยิงอยู่นะครับลองยิงทดสอบ อีกสักแป๊บนึง
นะครับทดสอบ ยิงหามาได้นะ
เทคนิคเดิมครับเทคนิคเดิม
ต้องอ่าต้องหมุนนะครับใส่ ลำเลียงลูกกระสุนเข้าไปในตัวปืนก่อนนะครับไม่งั้นมันก็ยิงไม่ออกเนาะมันก็ไม่ต่างอะไรกับ
มีแต่ลมมีแต่ลมครับ
เออนะครับมีแต่ลมนะมันก็ไม่ต่างอะไรจากเปิดเซฟไว้นะครับผม นี่
เรียบร้อยครับ
อ่า ก็ทุกอย่างโอเคครับ
ไป
เดี๋ยวเราไปยิงต่อกันครับผม
มาใช้ลูกกระสุนให้หมด
นะครับ
ต่อไป ไม่รู้ ยิงไหนดีวะ
การเล็งนะครับทุกคนเราจะต้องนี่นะครับต้องเล็งตรงนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู นี่นะครับต้องเล็งเนี่ยอย่างนี้นะครับต้องเข้าไปตรงนี้นะครับผม
นี่นะครับคือปืนแต่ง
อันนี้คือปืนแต่งนะครับผมอ่า
แต่งมาสำเร็จรูป มีด้ามจับ
แล้วก็ตรงนี้นะครับ
พร้อม
อ่าเป็นแบตเตอรี่นะครับผมหรือว่าถ่านของมันนั่นเองนะครับ อ่า
แล้วทดสอบ
เดี๋ยวทดสอบนะครับคือมันจะเล็งง่ายกว่าเมื่อกี้มากเลยนะครับอ่ะผมจะเล็งต้นไม้ เห็นไหมคือมันโดนรัวๆเลยนะคือเวลาเราใช้กล้องเนี้ยนะครับมันจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันจะแม่นขึ้นมากเลยมากกว่า
smooth
มันจะ smooth มากกว่าที่เราใช้กล้องแบบนี้นะครับผมอันนี้ปืนแต่งนะครับอ่า
อันนี้กล้องแบบนี้นะครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นกล้องแบบนี้เนี่ยมันก็มันก็เป็นคนที่อ่ะเก่งมากจริงๆนะครับถึงจะอ่ะยิงได้นะครับผมไม่อย่างนั้นก็เออยิงไม่โดนนะครับถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ปืนแต่งนะครับผมถ้าเราใช้ปืนแต่งเนี่ยเราจะยิงแม่นขึ้นมากเลยนะครับ
อ่าไม่โดนนัดเดียวนัดเดียว
โอ้นัดเดียวนัดเดียว
นัดเดียวไอ้ใหญ่ตังนี่
ซ้ำยิงผมแม่นผมกำ
ถ่ายถ่าย
เป็น S เป็น เอ็ม โฟร์ อ่ะ
นั่น
ว่าอากาศอันนั้นปื้มมองเป็นอากาศอะไร
ครับเพราะนั่นเป็นอากาศ
โดนนี่เหรอ
สองนัดอ่ะ
เออโดนนัดเดียว
เฮ้ย
เออ
สองนัด
โดนแต่บล้ม สรุปว่าก็หลายนัดนะครับแต่ ไม่ล้ม
ถือว่าโดนอยู่
ถือว่าโดน แต่ ผมว่ามันยากมากเลยนะครับสำหรับ เออ
เรามือ
ก็ไม่ไม่เคยยิงนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับผมแนะนำว่าให้เล็งก่อนนะเล็งดีๆก่อนนะครับผมถ้าอยากจะเล่นจริงๆครับ อ่า
นี่
อีกคนอื่นเขายิงล้มกันหมดมีเรายิงไม่ล้มอยู่คนเดียวเนี่ยเออนะครับ ก็ จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมถ้าใครเข้ามาดูช่องผมครั้งแรกก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัพนะครับวันนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วครับผมคลิปหน้าผมจะทำเกี่ยวกับอะไรก็ติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย